สวัสดีครับพบกับ Galaxy A ศูนย์หก นะก็เป็นรุ่นเล็กสุดของทาง Samsung นั่นเองนะก็จะเปิดตัวในช่วงนี้นะครับแล้วก็จะตามมา เอ สิบหก เอ ยี่สิบหก อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ยาวๆไปเนาะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทโดยประมาณนะครับจุดขายหลักของเขาคือเรื่องของหน้าจอใหญ่ใช้งานง่ายมีอัปเดตยาวๆนะครับรู้สึกว่าเขาการันตี Android ให้อีกสองเวอร์ชันก็คือถึง Android สิบหก นั่นเองเพราะตัวนี้ก็มากับ สิบสี่ แล้วเนาะเรื่องของ body ต่างๆก็ถือว่าจับถือไม่ยากนะครับดีไซน์ใหม่ด้วยเป็น Key Island อยู่ด้านข้างแบบนี้จะเหมือนกับ เอ สามสิบห้า กับ เอ ห้าสิบห้า นั่นเองนะครับก็จะมีสแกนนิ้วด้านข้างพอร์ตเชื่อมต่อก็มีครบครันตามมาตรฐานนะครับทั้ง สามจุดห้า มี Type C นะครับแล้วก็ลำโพงจะเป็นแบบโมโนเนาะสำหรับฝาหลังก็จะเป็นฝาหลังลายคล้ายๆเดิมนะครับแล้วก็มีกล้องหลักความละเอียดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับ Depth Sensor นั่นเอง ระบบเนี่ยก็จะเป็นอ่า One ยู เอ็กซ์ นะครับก็คือรันบน Android สิบสี่ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละนะครับการใช้งานต่างๆผมว่าค่อนข้างครบแล้วนะคือ มือถือราคาประมาณนี้เขาจะถามมาอยู่ไม่กี่อย่างก็คือจะเป็นแบบอ่ะใช้แอปครบไหมรันธนาคารได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นพวกแอปจ่ายตังค์แอปที่แบบเกี่ยวกับทางรัฐอะไรอย่างนี้ที่เอาไว้รับ wallet ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับทั้ง Google Service เองหรือ ลงผ่าน Google Play Store ก็ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็สามารถเล่น TikTok อะไรได้ปกตินะแต่โอเคอาจจะไม่ได้ smooth มากเพราะว่าสเปคมันก็ไม่ได้แบบเออหวือหวามากนะครับคือตัวนี้ใช้ Helio G แปดสิบห้า แล้วเครื่องที่ผมถืออยู่เนี่ยคือตัวเริ่มต้นเลยคือ แรม สี่ ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับซึ่ง เอาจริงๆนะถ้ามีตังผมก็คงไม่ซื้อความจุประมาณนี้หรอกคือผมแนะนำรุ่นแรมหกความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่แพงกว่าห้าร้อยบาทกันนะคือห้าร้อยเนี่ยสำหรับผมมันไม่เยอะแต่บางคนอาจจะเยอะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้า เพิ่มได้เพิ่มเถอะครับนะเอารุ่นแรมหกขึ้นไปจะใช้งานได้ smooth กว่านะครับในเรื่องของการใช้งานรวมๆนะครับจะเห็นว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับก็จะมีแอปที่ติดมากับ Google เองรวมถึงของ Samsung เนี่ยคือมาเป็นพวงเลยครับคือใช้ Smart Thing เพื่อควบคุมพวกอุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้เหมือนกันนะครับมี Galaxy Gift ให้ใช้เหมือนเดิมด้วยนะครับอ่ะอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรมากนะแล้วก็เรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับก็มีครบเหมือนเดิมรุ่นนี้รองรับสองซิมรองรับบลูทูธอะไรต่างๆนะครับตามมาตรฐานเลยมี Quick Share สำหรับส่งข้อมูลข้ามเครื่องนะครับแล้วก็มีสลับหูฟังก็คือใช้งานกับพวก Galaxy Buds อะไรอย่างนี้นะครับก็คือใช้งานได้ตามปกตินะ สำหรับเรื่องของอความปลอดภัยเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยฟีเจอร์หลักๆของเขาที่เขาชูอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ย มันคือตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับอันนี้จะอยู่ในเมนูตั้งค่าความปลอดภัยที่ผมถืออยู่คือ ผมปรับมาเป็นเมนูภาษาไทยอาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ใช้ภาษาไทยเป็นหลักแต่อันนี้หลายคน request มาว่าอย่าให้ เซตเมนูเป็นภาษาไทยหน่อยเพื่อจะเข้าง่ายๆ อันนี้นี่คือตัวแรกนะครับ เป็นตัวบล็อกอัตโนมัติ ถ้าเราเปิดอะตัวนี้มันจะทำการบล็อกแอปนะครับที่ไม่มีแหล่งที่มาคือเป็นแอปพวก เอ พี เค จากภายนอกที่ไม่ได้อยู่ใน Play Store มันจะเด้งปุ๊บขึ้นมาเลย มันจะบล็อกเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องที่สองคือบล็อกจาก sideload แอป อันนี้อาจจะอธิบายยากแต่ก็คือเหมือนเสียบสาย ยู เอส บี แล้วทำการคีย์คำสั่งเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็น sideload แอป อันนี้ก็บล็อกเหมือนกัน อันนี้ถ้าเปิดไว้จะดีอย่างคือ ถ้าเจอมิจจี้ หลอกให้ลงแอปอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่แอปที่อยู่ใน Play Store มาทำการบล็อกเลยนะครับ ลงไม่ได้เลยนะ ก็เป็นเกราะป้องกันชั้นดีอย่างหนึ่งเลย อันนี้ผมควรเปิดไว้ แล้วก็ มีพวกการจัดการตัวอนุญาตอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นพวก permission นะครับ แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งเป็นพวกอ่า ผมจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้บล็อกแอปบล็อกเบอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็มีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าพวกการโทรการอะไรต่างๆ ได้ตามปกตินะ เจอแล้วมันคือบล็อกการบล็อกหมายเลขนี่แหละครับ ก็คือมันจะคือบล็อกแล้วก็มี caller ไอ ดี ด้วยก็คือมันจะทำการกรองเบอร์นะครับที่เป็นมิจจี้หรือเป็นเบอร์ขายประกันเบอร์ธนาคารอะไรที่แบบ โทรมารบกวนแล้วคนอ่าเขาเรียกว่า report เข้าไปบ่อยๆนะครับ มันจะโชว์ขึ้นมา แล้วก็มีบันทึกก็คือเป็นอัดเสียงสนทนาได้ด้วย อันนี้ดีนะครับ หลายคนน่าจะได้ใช้อยู่นะครับหลักๆก็จะเป็นฟีเจอร์ประมาณนี้สำหรับตัวความความปลอดภัย สำหรับกล้องเองเนี่ยก็ มากับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล อันนี้ไม่ได้หวือหวามากนะครับ ก็คือสามารถถ่ายภาพบุคคลวิดีโอ Full เอช ดี อะไรต่างๆทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะลงเป็นพวกตัวอย่างรูปถ่ายให้ละกันอ่ะสำหรับสำหรับกล้องรุ่นนี้เท่าที่ลอง test ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับสำหรับมือถือราคา สามถึงสี่พัน บาท แต่มันจะประมวลผลช้านิดนึงนั่นเอง โดยรวม Galaxy A ศูนย์หก ก็ไม่ใช่รุ่นที่สเปคหวือหวามากนะครับ คือถ้าเทียบกับ เอ ศูนย์ห้า สเปคอาจจะแค่ตีบวกมาอ่ะนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของการชาร์จเอง รวมถึงตัวซอฟต์แวร์บางตัวที่มีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามานะครับโดยเฉพาะเรื่อง Security เนาะก็ต้องยอมรับว่าเขาทำการบ้านมาดีนะครับ คืออาจจะเหมาะกับซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้อะไรเงี้ย คือมันก็จะมีตัวบล็อกหนึ่งบล็อกสองมาไม่ให้แบบ ไปลงแอปที่มันแบบตัวมิจี้อะไรอย่างนี้นะครับโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีครับกับมือถือราคาประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเนาะดีไซน์ดูหรูดูหราดีนะครับแล้วก็การใช้งานก็ถือว่าทำได้สะดวกดีนะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็อัปเกรดอย่างน้อยๆเนี่ยมีสองเวอร์ชันก็คือถึง Android สิบหก แน่นอนนะครับก็มี support หลังบ้านนอกนั้นก็คือ Samsung ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับแต่ ก็จะมีข้ออที่ต้องตินิดนึงก็คือ ผมว่าควรจะเป็นรุ่นแรมหกได้แล้วนะครับ คือแรมสี่เนี่ยมันช้ามากนะครับ คือการใช้งานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ หน่วงพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าอ่ะต้องการความ smooth ขึ้นมาหน่อยก็เป็นแรมหกจะดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดซื้อลิงก์ที่ผมแปะได้เลยนะครับ ก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้